นี่เห็นไหมตรง ปลายปลายหลังคาตรงต้นมะม่วงสองตัวนู่นตัวหนึ่งสี่ตัว ห้าตัวอยู่นู้นดำๆนู่น ห้าหรือหกตัวนั่นแหละนะทุกคนเห็นไหมคะ ทำการซูมนิดนึงนี่มานี่แหละ มากองกันอยู่นี่แล้วนะคะทุกคน นี่อีแมวขี้ดื้อทั้งหลายนะ ใครสนใจรับไปช่วยเลี้ยง <laughs> ไปช่วยหน่อยนะคะแถม อาหารเม็ดนะจ๊ะ แจกแมวแถมอาหารเม็ดนะคะทุกคนนี่น่ารักทั้งนั้นเลยนะแต่เยอะเกินเลี้ยงไม่ไหวนะแม่กำลังท้องอีกนะจ๊ะ หนูตัวแรกอยู่ต้นกล้วยหนู แจกแมวแจกแมว ตัวนี้น่ารักนะที่อยู่หน้ากล้องเนี่ย น่ารักหนา มานี่ละ จะลงเหรอลูกฮะ จะลงเหรอ ลงได้ไหมขึ้นไปยังไงอะ ขึ้นไปยังไงแล้วจะลงได้ไหม จะดูเขาว่าเขาจะลงยังไง ไม่ช่วยเด้อ สงสัยจะมาเกาะตุ่มนะทุกคน มาลงมา ขึ้นไปยังขึ้นได้เลย ลงมาเร็ว มา ลงไหม โอ้ยแม่ก็ไม่ถึงหรอกหลังคาน่ะลงไหม ลงไหมคะ ลงไหมเอาไม่ลงอีก